สวัสดีครับพี่น้อง บุกป่าน้ำครับของชอบเลย เห็นแล้วครับ ดอกไม้ลาบ ไม่เห็นรังครับ อันนี้ดอกคลาม ดอกเล็บเหยี่ยว ด้านหลังครับดอกเล็บเหยี่ยวกำลังออก รังเท่าเมื่อวานครับรังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลุยป่าน้ำอีก นี่ ไปใกล้ไม่ได้พึ่งกำลังออกเลยครับนะ ก็เหมือนจะสวย ไม่มีใครมาสักที หรือว่าต้องมุดไปฟังนู่นเดี๋ยวรออีกทีนึงครับเดี๋ยวจะซูมครับ โอเค น้ำไม่เหลือครับมีแน่นอน ขั้นต่ำนี่1 ขวด เห็นบินมาไม่เดียวไม่คิดว่าจะเจอรัง ไปครับเราไปเอาย่าม แล้วก็ถุงหมวก เอามาไม่ได้หรอกมีแต่น้ำเนี่ยเกาะถุงก็ย่ามขาดหมด แล้วเจอกันครับนี่แหละต้นไม้แห้ง ต้นไม้สดๆมีเต้ไม่อยู่ อยู่ต้นไม้แห้ง เราหาทางเขาครับทำครบสักครู่เดี๋ยวเจอกัน โอเค ลุยกันเลยทำช่องไปถึงโคนต้นแล้วครับ โล่งๆอย่างนี้ ไปเลยเดินง่ายดีเขาไปกันเลย น้ำ พุละ เฮ้อรังสวย มันนะ รังสวยไหมนะ ที่เหลือก็หนามแหละ เฮ้ยรังยังสวยเห็นแล้วเฮ้ย มองตลอดครับ มองดู เวลาจะขึ้น ต้องมองรังตลอด ดูพฤติกรรมเวลาถางก็ ดู พฤติกรรมผึ้ง น้ำ อันน่ะทางน้ำทางเครือ หารังก็อีกเรื่องหนึ่ง พอเห็นรังแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง โอ้โหหัวหนามอย่างใหญ่ <laughs> อย่างสวยเลยแหละ เห็นหัวหนามแล้ว ว่าชื่นใจหน่อย แต่ตอนนี้ขอถางก่อนครับ ขอน้ำ เวลาขึ้นเวลาลงอ่ะ อุ้ย ปอดโถ คัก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  โอ้โห ขึ้นไป โอ้โห โอ้โห โอ้ ฮ่า ฮ่า เอาละสิ เวลา เอาละ เอาละเอาละ คน สมควรต่อเวลาแล้ว โอ้สวยเลย มานั่งครับ สวยเลย ไม่ยัดเข้าไป ของไรนะ โอ้ยาวไปละ โอ้ไหล สวยเลยครับน้ำ พลังโอ้เต็มพอดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับตั้งกล้องอีกสักครู่ ลุยกันเลย เดี๋ยว ว้า หามุมกล้องยาก มีแต่น้ำ ตุ้งใหม่ครับพี่น้องเบิกตุ้งใหม่ กลับมาแล้ว วันเลยมากู วันเอ้ยก็หนาม ตามคาดตามคาด สวยทั้งรังสวยทั้งน้ำ น้ำเลย น้ำอยู่ไหนล่ะ น้ำไปถึงไหนโน่นนี่โน่ สวนน้อย ไม่เดียว บึ๊บ ไปเลยล่ะ ออกไป ออกไป เลย อันละ มา ลัง ไปเปรี้ย เปรี้ย ขอเด้อ สวยๆวันนี้ โอ้โหสวยครับไปครับลงครับ สวย ลงกันเลย ตัวตอมดอกคามครับพี่น้อง เพิ่งบินไปบริเวณเก่าครับที่ตีนะไปละ เคยตีสองลังเลยครับ เมื่อวานก็ตามลังนี่นะครับไม่เจอลัง ปาดไปหมดแล้วครับทั้งรอบแรกรอบสอง คือได้สองลังบริเวณเดียวกัน ต้นงิ้วน้ำแล้วก็ต้นผึก นี่ครับบินไปเมื่อคู่นี่ต้นไม้แห้งนั่นแหละ ไปดูต้นเก่าครับ ไปครับ ไม่งั้นก็บริเวณเก่า โอเคครับพี่น้องจบคลิป ลังเดียวครับมิมก็ไม่เห็นครับวันนี้ เห็นบินไปตัวเดียวครับบินไปลัง สวยๆเลยลัง เต็มพอดีครับ นี่ครับ อ่ะสวยเปรี้ยหัวน้ำ สักกิโลหนึ่งได้อยู่ดีถุงไม่ขาดครับมีแต่น้ำ เห็นบินไปแม่เดียวครับ ดอกไม้ยะลาเมื่อเช้า บินไปเป็นแถวเลยครับ <laughs> ยังไม่เห็นลัง เวลาจะเห็นลังก็บินไปแม่เดียวตามดอกครามครับลังนี่ สวยเลย แต่ว่าน้ำตั้งแต่โคน อยู่กับต้นไม้แห้ง ก็ยังอยู่กับต้นไม้สดๆไม่อยู่ เพิ่งจะลบตาครับ มีหลายจุดอยู่ครับที่ไม่เห็นลัง นิ่มก็อยู่เป็นโซนเป็นโซนเป็นจุดจุดละหลายลัง พอครับพี่น้องเดี๋ยวจะหมดแสงก่อนกลับบ้านครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ